อ้าว นี่เราหลงทางมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เราหลงทางซะแล้วเหรอ เอากัปตันหายไปไหน โอเค ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ Roblox โอ้ วันนี้เราก็มาอยู่ Roblox ใน map เดิมนะ ABA นะ เราจะมารับบทเป็นโรโรนะอาโซโรนั่นเองนะ จ้า ไปไหนล่ะ ฮ่าฮ่าเฮ้นายนักสื่อสินะ พอจะรู้ไหมว่าทางไป อาลองปาร์คนี่มันอยู่ทางไหนเนี่ย จ้าเก่ง แกจะมาล้านเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกนะ ชิคายยาโคโตริ เองดาบสามดาบ จ้า จ้าไปไหนล่ะฮึบฮึบโจเซฟ เขี้ยว เขี้ยวล่าเสือโอ้ ผมดาบล่าเสือ โอ้โอ้มันอัดโอ้โหโดนเฉย ไม่เป็นไรนะได้1คิวแล้ว เฮ้ยนั่นมัน ลูฟี่กัปตัน เฮ้กัปตันไปไหนล่ะ ฝึกซ้อมกันหน่อยไหมกัปตัน กัปตันกัปตัน กัปตันโอ้ เป็นเหล็กว่ะ ชุบ ขวานทองซะกัปตัน แกชาวไซย่านี่หว่า เพลงสามดาบ ชา เที่ยวเอาเอาเอา โอ้โอ้กัปตันกัปตัน โอ้ยโอ้ยมันพุ่งมา ถอย เพลงสามดาบ โอ้แม่งพ่นไฟไกลเกิน ได้ เล่บางอาจมาลองกับโซโลมองคนนี้นะเหรอ ไล่เลยไล่ไล่เลย ไล่เลย ไล่เลย ไล่เลยโอ้ไล่เลย เฮ้ยกัปตัน ไล่เลยกัปตันรู้จักไหมจะไปไหนล่ะ กัปตัน โอ้โห กัปตัน กัปตัน ไปตายซะ จ้า 7K ชี้หายเลี้ยว สีเลี้ยวโอ้โกโจ โอ้โหสีเลี้ยว ได้คิว เดียวเองนะแต่ว่า point นี่ประมาณ500กว่านะ โอเคเจ้าจงซีซะ จ้า เรงอาสามดาบจ้า เที่ยว ว้าวเฉียวใบหูไปนิดนึง อัมมิโดริยะนายเองก็เป็นได้นะเพลงสามดาบนะนักดาบนะ นายเองก็เป็นไล่นะเพลงสามดาบ ชุบอ้าวเยี่ยโอ้ เพลงสามโอ้เพลงสามดาบ อ้อ ไปแล้ว ต้องหนีนะ จ้า เราจะใช้เพลงดาบเพื่อพระเอ้าโกงเกินโกโจ ก็ยังได้คิวเดียวเองอ่ะว่า สีแดงนำอยู่ เพลงสำหรับโกโจขอคืนเลยนะ เพื่อภาคิจะไปไหนล่ะ โกโจซาโตรุเอ้าเหี้ย โกโจ โกโจโกโจ บักเหรอ เหี้ยมันไปไกลเกินเฮ้ยกัปตัน โอ้ย โอ้ย เกตเค ล็อกเป้าเลยหรือไงนะ เซ็งเซ็งเซ็ง จ้า อานัตสึอานัตสึ นัตสึอาโอเค เซ็งนะฮะเซ็ง แม่งเอ้ย เราเล่นโซโลอีกร่างหนึ่งด้วยดีกว่านะ โอเคเราเล่นโซโลร่างนี้ เราเล่นโซโลร่างเด็กด้วยนะฮะ โอเคโอ้นั่นมันเรนโงคุ มีอามิโดริยะอา โอ อามิโดริยะอามิโดริยะ โอ้แม่ง ไปไหนล่ะ โอ้มันคอมโบแม่งเอ้ยเนี่ยสึ ได้สักคิวไหมโอ้ไม่ได้สักคิวเลยอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ อาพงเอกคิซาโร่ โอ้ยโอ้ยกัปตันโอ้ยเบาๆดี กัปตัน กัปตันโกโจเหรอ ไปไหนล่ะโกโจซาโตรุ ได้ ได้โกโจเฮ้ยโกง โอ้แม่งโกงเหมือนกัน เข้ามาเรื่อยอ่ะมา ไปไหน จ้า โกโจเหรอโกโจโกโจ แตกไปดิ โกโจ โอ้แม่งโดนอะไรวะเนี่ยน่าสุด2คิวนอนอบเอาคิวเดียวโดนล้าเฉย โอ้ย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  เชื่อจะเอาเหรอ จะเอาเหรอโอ้ ได้นะสึงั้นเหรอมา ออกมา เพลงสามดาบ โอ้โอ้ โอ้โหแม่งโดนเหี้ยอะไรเนี่ยกระตุก โอ้ โกโจเหรอโกโจ โอ้ยมันมายุ่งทำเหี้ยอะไรกูจะปะทะกับโกโจอยู่ เฮ้ย จ้า ไม่ไหนล่ะโกโจซาโตรุ โอ้ เฮ้ยต้องถอยออกมาก่อนก้าวหนึ่ง skill cooldown อยู่เนี่ย เข้าไปนัวดีกว่า แม่งกดปิกาปิกา จะเอาเหรอ โอ้แม่งกระตุก เซ็งอ่ะ พี่กาเหรอพี่กาโนมิเหรอ ต้องนัวแล้วแหละต้องนัวแล้วแหละโอ้โหโดนแม่ง กัปตันทำไมกัปตันทำอย่างนี้อ่ะ มา หนวดแดงหนวดขาวหนวดส้มหนวดดำ จะเอาเหรอนัตสึอย่าวิ่งนะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยมันก็เอาว่ะ โอ้เหี้ยโกงเกิน แม่ง โอ้3 คิวเลยอ่ะ โคตรหล่อเท่ครับน้องๆเข้ามาต้องนัวแล้วแหละ นัตสึเองไม่ได้ตายดีแน่ นัตสึ โคตรนัวครับ ตอนนี้โคตรนัว หนวดขาวเอาละนะ เพลงสามดาบ โอ้ย สวยโอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะโอเคประมาณ3คิวนะโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์กันด้วยนะฮะนี่ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะกับ Roblox คลิปหน้าเราจะมาเล่นตัวอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะบ๊ายบาย